สวัสดีค่ะทุกคน กับเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้จะไปซื้อของกันค่ะ วันนี้เราก็จะเดินนะคะ เพราะว่าจักรยานเรามันไม่มีลมเนาะ เลยต้องเดิน ถึงแล้วค่ะทุกคน มีหรือจะแค่ชม ก็จัดรองเท้าไปหนึ่งกลุ่มค่ะ เบาๆ สวยไหม และนี่คือสิ่งที่เราตามหา ก็คือวันนี้เราจะมาซื้อครกนะคะทุกคน แล้วก็นี่จะเป็นสากเนาะ จัดไปหนึ่งกลบขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือครกไว้ตำส้มตำกินเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการค่ะทุกคน จัดไปลงตะกร้าไปเลยหนึ่งกลบ และนี่ก็จะเป็นจานชามเนาะ เซรามิกสวยๆ แม่บ้านสายแม่บ้านคือไม่ควรพลาดสวยมาก คือน่ารักไปหมด กระจุกกระจิกของแบบตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็คืออันนี้คือแก้ว ก็คือจัดไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> หนึ่งกลุ่มค่ะ สวยไหม นี่ไง สวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระชอนเล็กนะคะ หูตะมุตะมิเนาะ น่ารักอะ่ะ สวย ของใช้ในครัวเรือนทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสกะละมัง พามาชม gift shop เล็กๆ น่ารักนี่ น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งห้องนอน ตกแต่งห้องสวยๆ ตุ๊กตา น่ารักไปหมดเลย สวย แอร์คือเย็นฉ่ำมาก อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่ง สวยไหมทุกคน เผลอแป๊บเดียวได้ของเต็มตะกร้าแล้ว <laughs> แล้วก็จะไปคิดตังกันนะคะ กลับแล้ว นี่คือฝนตกนะ ดีที่เอาร่มมานะคะ ก็คือรีบเดินอย่างไว อันนี้ก็คือถึงห้องแล้วนะคะทุกคน เราจะมาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำ ก็จะเป็นกล่องใส่อาหาร และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ดูแลเล็บทำเล็บนะคะทุกคน เป็นชุดเลย และต่อไปอันนี้จะเป็นพับเนาะ แล้วก็อันนี้คือถ้วยค่ะ ถ้วยเล็กนะคะทุกคน และนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการที่จะไปซื้อในวันนี้ก็คือโคลค่ะทุกคน ต่อไปน้ำยาบ้วนปาก แล้วก็จะมีอายไลเนอร์ แล้วก็ ดอนดี้อายนะคะ นี่ก็เป็นถุงเท้าเนาะ ถุงเท้า อันนี้จะเป็นกล่องใส่เหรียญนะคะ เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อมา และนี่ก็คือตะกร้าใส่ของ แล้วก็จะมีรองเท้าหนึ่งคู่นะคะ จะขึ้นราคาไว้ให้เพื่อนๆดูตามคลิปเลยนะคะ